โอ้ยมา happy birthday ใครคะ happy birthday คุณยาย รับดอกไม้ด้วยสิ
วาเลนไทน์
<laughs> อ่ะรับเร็ว
คุณตาคุณยายอ่ะย้อนหลังย้อนหลัง
อ่ะคุณตาคุณยายอ่ะ
ให้เค้กอ่ะ
แหมซื้อเพราะอะไรนะ
เค้กเค้กครับ
เค้กวันเกิด happy birthday คุณยายหกสิบเก้าปียังไงนะดอกไม้ยังไงนะไปซื้อกับตีตี เออซื้อกับตีตี
ตีซื้อให้
ตีตี
เหรอ เออน่ารักอ่ะ
เมื่อวานนี้ก็ให้ตังเจ้ไปโรงเรียน
เออเจ๊บอกขอตังค์หน่อยหยิบตังค์ให้เลยไปเอาตังค์จากไหนมานะ ยี่สิบบาทหยิบตังค์ให้พี่สาวแล้วบอกว่าผมจะนอนข้างพี่อารีนเพราะผมมารักพี่สาว
เออ
เห็นไหม คุณตายิ้มหน่อย
เอา
คุณตาถือหน่อยคุณตาถือหน่อย
ตา
ยิ้มหน่อย
หมวกก็ไม่เอาออก หมวกก็ออกก่อนไม่ได้เหรอพ่อ
เออสุขสันต์วันเก
เออมันิก็ไม่หล่อเลยสินะเออ
ด อ่าสุขสันต์วันเกิดคุณยายค่ะสิบเก้ากุมภาหกแปดอายุ หกสิบเก้าปี ขอให้มีความสุขภาพแข็งแรงนะ
ปีลิง
<laughs> เรามาฉลอง
กลับไปเป็นเงินเป็นทองนะ
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาหนุนเรือมาพอดียิ้มหน่อย อ่ะยิ้มไว้เออ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะ
โชคดีรวยๆกันนะ
เฮงเฮงรวยรวยนะฮะ
อ่า
มีเค้กด้วยเหรอ
อืมไหนเค้กอะ
ใช่ เค้กไปแช่อยู่
แป๊บหนึ่งนะฮะเค้กกำลังลอยน้ำมา
แช่ก่อน
ปากแช่อยู่ปากแช่
นะ นะ
แช่ก่อนเดี๋ยวมาตัด
เดี๋ยวรอเป่า
ปากแช่อยู่
รอเป่าเค้กด้วยนะฮะ
มาหลายวัน
ครึ่งเดือนนะ
ครึ่งเดือนแล้วเหรอคะ นี่เขาไม่อูตู้เหรอเขาไม่เดินไปไหนเหรอ
ดูทีวีอยู่ในบ้านแล้วผมก็ต้องมา มาอยู่
แต่มองอยู่ดาดฟ้า คุณอาวุธบอกว่า เบี้ยง
ทำ
ขาไอ้นั่นอะ
กระดูกกระดูกอะไรนะกระดูกหมูอบเหรอ
เออโดนมดอบ
ซี่โครงหมูอบ
คุณอาวุธไง
โอ้
ตอนนี้เป็นถนนกันแล้วนี่แม่ ไม่เอาอาหารไปจีบสาว
มัวเป่าคาถามา
อยู่ดาดฟ้ามันห่างกันมีมีบ้านคนอื่นอยู่ตรงกลาง
อะไร แฟนผมเมียหลังไห้สิ้นสดใส
แล้วตัวเขาแล้วก็บ้านเรา
แสนเศร้า
แต่นี่ตอนสมัยเราเป็น
มัวหลงเชื่ออาจารย์
ลูกจ้างพี่ชายเราอะแล้วพวกเพื่อนเพื่อนพี่ชายมันก็
คิดว่าท่าน
มันก็มาชุมนุมอยู่ที่ร้านเราเยอะ
ช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า
วันนั้นเราขึ้นไปปุ๊บเพื่อนเพื่อนพี่ชายมันก็ขึ้นไปด้วยหลายคนนะ
เลยเลิ กเป่า
มันก็เชียร์เฮ้ย
คาถา เดี๋ยวเดี๋ยวร่วมร้องเพลงกันนะคุณยาย
กินอ่ะใช่ป่ะของ ของคุณหรือเปล่า
แก้ว
นะครับเนื่องในวันเกิด
จะร้อง Happy Birthday ให้แล้ว
ของคุณยายด้วยนะครับวันนี้นะอ่ะ
อ๋อ
มีความสุขมากๆนะครับคุณแม่ครับ
อ่ะพี่ไทยไป ไปร้องด้วยกัน ไปร้องกับน้องไป
ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่
เอาเอาน้ำได้ไหม
จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาเดือน
โอเค มองไม่เห็น
ทำสิ่งใดจงลุกลวงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
อ่ะหลบหลบหน่อยเร็วหลบหน่อยเร็ว
Happy birthday Happy birthday
ขนมครกมาแล้วขนมครก
Happy birthday to you อ่ะคุณพ่อคะช่วยร้องด้วยนะ
อีกรอบหนึ่ง
ให้โชคดีสุขีวันเกิด
สุขีวันเกิ ด
สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ
สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ
ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส
กับแม่
ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้ความรักมากมีราตรีจำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
อ่ะช่วยกันดังๆ
Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ตอนนี้ในวันเกิดนะให้คุณพ่ออวยพรให้คุณยายหน่อยนะฮะ
ให้คุณพ่อคุณพ่อเนี่ย
ไงคะ
ในวาระ คล้ายวันเกิดของ
คุณทองเพียง
คุณทองเพียรร้อยแก้วนะ
อุษยาวงศ์ภักดี
เออ
ไม่ใช่ชื่อเต็ม
ขอให้ขอให้มี
ไม่รู้นามสกุลอีกเหรอ
เออขอให้มีความสุขความเจริญมีอายุครบ
สาธุ
ถึงหมื่นหมื่นปี
หมื่นปีเลย
ถูกต้อง
หมื่นปีมันอยู่ไม่ได้
<laughs>
มันมัน นั่นอยู่แล้ว
พันปีพันปี
โอ้
พันปีอ่ะ เฮ้ยวันนี้ให้วันนี้ให้ที่ดอกไม้ด้วยนะอ่ะ Happy birthday
ขอให้คุณแม่นะครับมีความสุข
ฮะ
อ่า
มากๆนะครับร่ำรวยร่ำรวยคิดกันได้เงินคิดทองได้ทองเหนือสิ่งอื่นใดนะครับร่างกายแข็งแรง
เออ
หายจาก
ไม่เจ็บไม่ไข้นะครับ
โรคภัยไข้เจ็บ
เออ
Happy birthday to
Day to you อ่ะเป่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เ
คุณยายเป่า ได้ อันนี้ด้วย
ไอ้นี่ครับนี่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 ด้วย
อันนี้ด้วย จากใครคะเนี่ย อันนี้จากใคร
โอ้ยอันนี้จากจากนักร้องนะกาแฟนะมอบคุณยายด้วยนะน่ารักมากันะ
อ๋อน้องกาแฟขอบคุณคร บขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนค่ะ
แสดงว่า คุณยายมีแรงเป่าเป่าทีเดียวปุ๊บดับเลย
โอ้ใช่ไปเลยเนาะ
สบายมากเลย
ปอดกำลังดีอยู่ปอดยังดี ขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะ นะเป็นเป็นเค้กนะสอง แบบสองแบบนะเป็นผลไม้กับเค้กเป็นแบบ
โอ้นี่มีผลไม้
น่ารักน่ารัก อันนี้ไอติมใช่ไหม
ไอติมด้วย
เดี๋ยวต้องกินก่อนนะคุณแม่เดี๋ยวจะละลายซะก่อน
ผมสั่งมาให้เลย
ผลมากเลย
เออ
แย่งแย่งกันใหญ่เลย แย่งกัน
อย่าอย่าไม่ต้องแย่งนะพี่วัดไม่ต้อง
พี่
ไม่
แย่ง
ปิ่นบอกไม่ต้องแย่ง
ต้องแย่งกัน
ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันนะฮะ
กัน
เอ๊ะแย่งหรือเกี่ยงนะ แย่งหรือเกี่ยงนะ
เกี่ยงต้องเกี่ยงนะ นะฮะ
ขอบคุณมากค่ะพี่วาน้องกาแฟขอบคุณ
นี่ ครับ
เอาทานเลยนะคุณแม่ครับเดี๋ยวละลาย
ทุกคนค่ะ อ่าโอเคทานเลย
เด็กๆไปไหนอ๋อไม่เขามาปรบมือ
มันไม่
นะใน
อ๋อเขาเป็นเป็น
มันไม่ยอมขึ้น
ทุกๆเป็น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 
ชาวคณะ ต้องออกมาตบมือ
ใช่ตลอดในทุกๆโต๊ะนะ
สมัยก่อนเนี่ยจะมีมีมีป้ายไฟด้วย
ใช่
ถือมาแล้วก็มา Happy Birthday
แต่เขาจุดไฟไหม้ไปแล้วป้ายไฟ
ออกไม่ได้นะ
ต้องพูดด้วย
ยกยกเลยคุณแม่
อ่า
เฮ้ยวันนี้เราต้อง
ยกเลย
ถ้าไม่พูดแล้วจะไม่เด็ด
ฉลอง กาแฟ
อ่า
แล้วเจ้าภาพจะไม่
วันนี้ต้องฉลองถึงเช้า
ฉลองแต่เช้าเลย
ฉลองถึงเช้าใช่ไหม
พายายไปด้วย
ห้ามนอนนะ วันนั้นให้นอนไม่
นี่
คุณยาย
นอน
พี่อย่าบอกนะเดี๋ยวแกไม่นอนนะคืนนี้
สามทุ่มก็หลับแล้ว
ทะเลาะกันทั้งคืน
เอออร่อยไหมครับคุณยาย
อร่อย
ให้นอนไม่นอน
คุณยายจะกินอันไหนก่อนกินไอติมก่อนไหมเดี๋ยวละลาย
อ่ากินไอติม
เออ
อ่ากินไอติม
วันนี้ห้ามนอนนะ
คุณแม่บอกมีนับเลขหน่อยก็ไม่ต้องนอนแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยว
โต้รุ่งเลย
อ่า
เนอโตรุ่ง
มาเป็น
เอ้ย
ด้วยเป็นไงล่ะ
มาเป็นเจ้าบ่าวให้แม่นะ
เอ้า
เออ <laughs>
นี่นี่มีแล้ว
อ๋อมีแล้วมีแล้ว
ดูแลแม่ดี
เออ อวยกันจริงๆ
ไม่ฟันจะไม่เหลือ
หวานหวานกันจริงๆ
หวาน
ฟันจะไม่เหลือได้ไง
บูลลี่บูลลี่บูลลี่ฟันอีก
ไม่จบนะเรื่องฟันเนี่ย
ดูแม่แม่ดี
มาคุณค่ะ
อิจฉานะคุณแม่คุณพ่อ
นั่นแหละเดี๋ยวแม่
หายากนะพี่วัดเนาะ
อ่ะกินกิน
ช่วงที่แบบว่าอยู่กันแบบ
ถือไม้เท้ายอด
ยังนานๆแบบนี้เออ
นี่อะไร
อยู่กันด้วยความรัก
หลักแรกด้วยนะ สิบอายุสิบเจ็ดนะ
อยู่กันกี่
นะตั้งแต่สิบเจ็ด
ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดคุณยายอ่ะ
สิบเจ็ดเลยเหรอ โอ้โหคุณตา
จีบจีบตอนสิบห้า
ทำไมอะภาคผู้เยาว์นะคุณตา
จีบตอนสิบห้า
เขาไม่ถือเขาไม่ถือ
อ๋อไม่ถือโอเค
เอาไม่ถือเป็นไงล่ะสาวยุคใหม่นะไม่ถือ
แหมเราก็กลัวสิบเจ็ด ภาคผู้เยาว์นะ ไม่ตอนนั้นคุณพ่ออายุเท่าไหร่ไปจีบคุณแม่
คุณพ่อเท่าไหร่ ยี่สิบ
ยี่
ห่วง
สามยี่ห้า
อ๋อ
พอยี่สิบสามก็ก็พี่ชายเกิดหนึ่งหกอ่ะ
กินเด็กนะเราเนี่ย
พี่พี่ชายเกิดหนึ่งหกอ่ะ
โอ้
คนโตหนึ่งหก
โอ้
แม่เกิดเก้าเก้าอ่ะเอ้ยหรือว่าสิบหกวะ ใช่ไหมพอต้องท้องอีกใช่ไหม
สิบเจ็ด
พี่ชายพี่เกิดหนึ่งหก
อืม
ถูกไหมคำนวณกันใหญ่
คำนวณกันใหญ่เลย
ท้องปีหนึ่งถึงจะไปทำบัตรประชาชน
พี่ชายพี่ปิ่นนี่คืออายุเท่าแม่ผมเลย
ท้อง
ปี
แม่
ปี
หนึ่งหก
ผมเกิดหนึ่งหก
เออ
บอกท้องปีหนึ่งถึงไปทำบัตรประชาชน
<laughs> สมัยก่อนมันทำสิบเจ็ดสิบแปดป่ะมันไม่ทำสิบห้านะสมัยก่อนอ่ะ
เอาเมื่อก่อนใช่อะเมื่อก่อนมันยังไม่ทำสิบห้าบัตรประชาชนสามสิบแปด
เอออุ้มลูกไปทำบัตรประชาชน
เอาเลิก
มันก็เป็นเด็กเถื่อนนะสิลูก
อ่าร้องเพลงให้
เด็กเถื่อน
ใส่เยอะ
ร้องเพลงให้ยายแดนหน่อย
อ่าเดี๋ยวร้องให้เต้นเลยนะ
บอกว่าอย่าขอหมอลำเออ
เออเดี๋ยวร้องเพลงหมอลำให้ฟังเลย
มีหมอลำก็ได้
ขอกินกินกินนะ กินกิน
เชื่อ
แม่มีด
บอกเป็นยายด้วยนะเฮ้
กินกิน อ่ะคุณยายตัด
เอ้า
อ๋อออย
บอกว่าอยากขอหมอลำบอกว่าอยากขอหมอลำไม่รู้หมอลำเขาลำแบบไหน
โอ้มาด้วยมาจริงๆด้วยเออ เออเป็นไงล่ะ
ผมเองละยังไม่เข้าใจ
แล้วถือมีด
ผมเองละยังไม่เข้าใจแล้วเขาลำแบบโอ้เดี๋ยวได้ตัดในวันนี้ ไม่เคยได้ร้องหมอลำหรือร้องแบบ
แม่
rock and roll ว้าวก็เลยแบบ rock and roll เพลงลงเช็ดมวยโยกกันเถอะหนอ
ออยออยออยเอาจานให้แม่หน่อยลูกเอาผ้าดอกไม้วางไว้เอาช่วยแม่หน่อยลูก
หรือเอาแบบ hardcore หรือเอาแบบพวก hardcore hard rock นั่นหนอถนัดรวมฟังแล้วเพลิดเพลินและคุณ
มือมือมือไม่ ต้องจับ ไม่เป็นไร โอ้โหแล้วถาดเค้กแบบ
ฮิปฮอปและป๊อป อาร์แอนด์บี
ระวังระวัง
ฮิปฮอปป๊อป อาร์ แอนด์ บี ก็ฟังดูดีจะไม่ไม่พอ น้องนางก็งามละออ น้องนางก็งามละออทำไมกันหนอมาขอฟังลำแล้วผมจะทำยังไงกันดีเอ้ากะจังว่าพอ
เดี๋ยวตัดใหญ่นิดนึงแล้วก็ให้ ไปแจกทั้งร้านเลย เอาเอาเต้นหน่อยเต้นหน่อยเร็วเต้นหน่อยเร็ว
ซ้ำนี่เนาะ ซ้ำนี่ละพ่อไว้สากก่อนเดี๋ยวมากละมันสิเดือดร้อน
เออเออ อืม
เดือดร้อนนี่เดือดร้อนเดือดร้อนอย่านองละห่างทางออกมาวันแม่กันนะอย่าขอมาละพ่อคงคำละขอจงอภัยเกินได้เข้าใจพารกบา
เออ
มีวนด้วยเป็นไงพารกบา ไว้วันหน้าหากมาอีกครั้ง
กินแล้วเดี๋ยวละลายอ่ะยายนั่ง
รับรองได้ ฟังกลอนลำสนอ
เอานั่งลง
ผมจะไปฝึกหัดร้องกับคุณครู
เปียกเลย
เอาเพลงจบว่าหล่อยังเต้นอยู่เลยอ่ะเพลงจบว่าหล่อยังเต้นอยู่เลย
สุดยอดเลยคุณแม่เนี่ย
ให้ให้พี่วัดก่อนให้พี่วัดแม่ระวังเค้กหก ให้พี่วัดก่อนอ่าพี่วัดก่อน
ไม่ใช่ว่ากูหกใส่หน้าพี่วัดนะ
อ่าโอเคชีวิตหวานหวานราบรื่นราบรื่น ขอบคุณครับ
รวยนะแม่รวยเต็มมือเลย
โอ้โห
อ่า
อ่ะลูกลูกลูกชายแม่
เฮ้ย
เออ ทานแล้วลูก ถ้าไม่อร่อยไม่ใช่ของแม่
เออเป็นไงล่ะอ่า
แม่ร้านคนนั่งเหนียวเดิม ใจดีใจดี
Happy birthday to คุณยายขอบคุณครับ
ขอให้ร่ำรวยทุกคนนะคะ
เออ
มั่นคงยืนอยู่ได้สักร้อยปี ไปเถอะ
ไม่พอไม่พอ
เอาเอาออกไปสักสามสาม
เก้าสิบเจ็ดเหรอ
วันนี้เขามีครีมมีอะไรแล้ว
เดี๋ยวนี้ไปให้พนักงานค่ะ เดี๋ยวนี้ไปให้พนักงานนะให้พนักงาน คุณยายให้พนักงานค่ะแบ่งกันทาน ค่ะอ่ะ ค่ะโอเค ค่ะ
เขาไม่รู้จัก
แขกผู้มีเกียรติงานวันเกิดคุณยาย แขกผู้มีเกียรติ
ขอบคุณครับ thank you ช่วงนี้พบกับน้องกาแฟสักรอบนะฮะ หลังจากไปหาอะไรกินในห้องน้ำมา
<laughs> หลังจากที่ไม่มีใครขึ้นไปร้องเลย ไม่มีใครยอมขึ้นไปร้องเพลงเลย
เชื่อว่าเขาจะฟื้นไงพ่อเขาไปดู
สวัสดีครับ หนูชื่อว่าน้องอลันครับ วันนี้หนูจะไป ไปซื้อของ
คิดช้อปปิ้ง
ที่ช้อปปิ้ง
ธีมอะไร ธีมอะไรครับ คาวบอยทำท่าคาวบอยหน่อย
ค่ะ
โอ้โหเป็นไงล่ะนี่นี่นี่โอเค จะเอาเงินไปกี่บาทครับช้อปปิ้ง
หนึ่งร้อยล้านล้าน
โอ้โหหนึ่งร้อยล้าน
เอาสองร้อยบาท
ครับ ร้อยเดียวก็พอ อะไรระวังตกนะลูก เฮ้ยเจ๊ฟันหลุดไหนซีกไหนแม่ดูดิ โอ้โหฟันกราม
หนูตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ้าวเก็บฟันไว้ให้แม่ดีมากอ่ะลงมากินข้าวมาลูกมา
ยังไหนยังพันอยู่
อุ้ยทำไมผ้ามันนุ่ม
อุ้มคาวบอยอุ้มมนุษย์คาวบอยระวังปืนโดนหน้าเจ้
เอ่ยเอ่ยเอ่ย
มา อ่านี่เราลองชุดโอเคสมกับที่แม่ไปซื้อที่ร้าน